สุขที่เรากำลังไขว่คว้าอยู่นี้ เป็นสุขจริง หรือเพียงแค่ความผ่อนคลายชั่วคราว หรือแท้จริงมันเป็นเพียงม่านบางๆที่คลุมดวงตาไม่ให้เรามองเห็นทุกข์ที่แท้จริง หลายคนอยากมีชีวิตที่เป็นสุข อยากหนีทุกข์อยากพ้นปัญหา อยากหลุดจากวงจรเหนื่อยล้า แต่ลองหยุดนิ่งแล้วตั้งคำถามอย่างตรงไปตรงมาดูสักครั้งว่า เรารู้จักทุกข์จริงๆแล้วหรือยัง หรือแค่รู้สึกไม่สบายใจก็เรียกมันว่าทุกข์ หรือแค่เจอเรื่องไม่ถูกใจก็รีบผลักมันออกไป จนไม่เคยมองเข้าไปตรงๆว่าแท้จริงแล้วทุกข์คืออะไร และทำไมการรู้ทุกข์ถึงกลายเป็นก้าวแรกของการหลุดพ้นอย่างแท้จริง ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ทุกข์ไม่ใช่แค่ความเศร้าเสียใจ ทุกข์คือสิ่งที่มีอยู่ตลอดเวลา แม้ในวันที่เราคิดว่าเรากำลังมีความสุข ลองเปรียบทุกข์เหมือนเงาที่ติดตัวเราอยู่ทุกที่ ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน เงาอาจจางลงในที่สว่างแต่ไม่ได้หายไป เช่นเดียวกันแม้เราจะหัวเราะหรือเดินทางท่องเที่ยว แต่หากพิจารณาให้ดีสุขนั้นก็ไม่ยั่งยืน มันลื่นหลุดราวกับน้ำที่ตักไว้ในฝ่ามือ ไม่ว่าเราจะกำแน่นแค่ไหนสุดท้ายมันก็ไหลลงไปอยู่ดี ทุกข์ไม่ใช่สิ่งไกลตัวเลย มันอยู่ในทุกวันตั้งแต่ตื่นจนหลับ เพียงแต่ว่าเราเคยนิยามมันให้ลึกซึ้งพอหรือยัง เช่นการรอคอยบางอย่างที่ไม่สมหวัง ความคาดหวังที่ไม่ได้ตามใจ ความเหนื่อยล้าที่สะสมแต่ไม่มีคำอธิบาย ความรู้สึกอึดอัดในใจที่ไม่เคยพูดออกมา ความว่างเปล่าหลังความสำเร็จใหญ่ หรือแม้แต่การเสพสุขซ้ำๆแล้วรู้สึกเบื่อหน่ายเหล่านี้ ล้วนเป็นรูปแบบหนึ่งของทุกข์ที่แฝงตัวมาในชีวิตประจำวันอย่างแนบเนียน พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า หากยังไม่รู้ทุกข์จริง จะไม่มีวันเห็นทางออกจากมัน ถ้าไม่ยอมเปิดตาดูว่าอะไรกำลังบีบรัดจิตใจอยู่ ต่อให้เรามีทุกสิ่งในโลก ใจก็ยังเหมือนติดอยู่ในกรงที่มองไม่เห็น ลองมองชีวิตเหมือนคนที่เดินอยู่ในทะเลทราย ทุกก้าวที่เดินคือการใช้แรงใช้ใจ ใช้ความหวังเพื่อให้ถึงจุดหมาย แต่หากไม่รู้ว่าแท้จริงกำลังเดินวนเป็นวงกลมอยู่ แค่มีความสุขกับหยดน้ำระหว่างทาง ก็เท่ากับกำลังยืดเวลาไปสู่ความหมดแรงอย่างช้าๆ สุขชั่วคราวก็เหมือนเงาบนผิวน้ำ มองแล้วสวยงามแต่จับไม่ได้ สุขที่แท้จริงจึงต้องไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก และเส้นทางของสุขที่แท้ต้องเริ่มจากการรู้ทุกข์ให้จริง เราจะรู้ทุกข์ได้อย่างไร ถ้าใจเรามักรีบเบือนหน้าหนีเมื่อรู้สึกเจ็บ นี่คือสิ่งที่หลายคนพลาด เมื่อเจอทุกข์ก็อยากรีบหาทางออก หาความสุขใหม่มาทดแทน หากเจอความเศร้าก็เปิดมือถือดูอะไรตลกๆ หากเครียดก็หาขนมหวานอร่อยๆกิน หากรู้สึกอ้างว้างก็รีบหาใครสักคนมานั่งคุยด้วย แม้จะไม่เข้าใจเราก็ตาม แต่วิธีแบบนั้นไม่ได้ทำให้ทุกข์หายไป มันแค่ทำให้เราหยุดรู้สึกถึงมันชั่วคราว เหมือนยาแก้ปวดที่ไม่ได้รักษาแผล การรู้ทุกข์ให้จริง จึงไม่ใช่แค่การยอมรับว่ามีทุกข์ แต่คือการเปิดใจเข้าไปดู สังเกตให้ลึกไม่ผลักไสไม่หลอกตัวเอง อยู่กับความรู้สึกนั้นอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ต้องรีบวิ่งหนี เหมือนคนที่หิวมากแล้วกลั้นใจไม่ยอมกินอาหาร เพราะจะได้รู้ว่าความหิวคืออะไร มันบีบคั้นจิตใจยังไง เมื่อเรารู้จักความหิวอย่างแท้จริง เราจะเห็นค่าของอาหารที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ความอร่อย แต่คือสิ่งที่รักษาชีวิตเราได้ ในทำนองเดียวกันเมื่อเรายอมเห็นทุกข์จนถึงราก เราจะเริ่มมองเห็นว่าสุขที่เราเคยไขว่คว้าอาจเป็นแค่เปลือกบางๆที่เคลือบทุกข์ไว้อีกชั้นหนึ่งเท่านั้น การรู้ทุกข์จึงเป็นเครื่องปลุกให้ตื่น เป็นเหมือนการเปิดหน้าต่างให้แสงส่องเข้ามาในห้องที่มืดมานาน และเมื่อแสงส่องเข้ามาเราจะเริ่มเห็นสิ่งของในห้องนั้นชัดขึ้น เราจะรู้ว่าสิ่งไหนควรวางสิ่งไหนควรเก็บ และอะไรที่ทำให้หกล้มซ้ำซาก ในทางธรรมะ นั่นคือปัญญาที่เริ่มงอกขึ้นจากใจ ไม่ใช่ปัญญาจากการอ่านหรือฟังแต่เป็นปัญญาที่เกิดจากการกล้ายืนอยู่กับทุกข์ จ้องมันอย่างไม่หลบหน้าไม่หันหลังให้ ไม่ต้องตีความมากไม่ต้องแปลความหมาย เพียงแค่อยู่กับมันอย่างตรงไปตรงมา ใจจะเริ่มพูดความจริงกับตัวเองได้ ความจริงที่ว่าสุขภายนอกไม่เคยทำให้เราพอ เพราะความพอไม่เคยเกิดจากสิ่งภายนอกเลย มันเกิดจากการเห็นชัดเจนว่าทุกข์คืออะไร และสุขแท้คืออะไร เหมือนคนที่เลิกกินของหวานจัดไม่ใช่เพราะฝืนใจ แต่เพราะรู้แล้วว่ามันทำให้ป่วย สุขแบบเดิมที่เคยชอบก็จะดูจืดชืดไปเอง นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าจึงเริ่มต้นคำสอนด้วยทุกข์ เพราะหากยังไม่รู้ทุกข์ให้ลึก ชีวิตจะยังคงวิ่งวนอยู่ในวงจรเดิม เปลี่ยนแค่ฉากเปลี่ยนแค่คนข้างๆ แต่ข้างในก็ยังรู้สึกเหมือนเดิม เหงาเหมือนเดิมอึดอัดเหมือนเดิมไม่พอใจเหมือนเดิม บางคนเปลี่ยนงานเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนคู่ชีวิต แต่สุดท้ายกลับมาอยู่ตรงจุดเดิมของใจ เพราะยังไม่รู้จักทุกข์ของตัวเองจริงๆ ทุกข์ของเราจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่มันคือครูคนสำคัญที่กำลังมาบอกเราว่า ถึงเวลาแล้วที่ต้องหยุดหลอกตัวเอง หากใครกล้ายอมรับความจริงข้อนี้ใจจะเริ่มคลาย ไม่ใช่เพราะได้คำตอบครบทุกข้อ แต่เพราะใจหยุดถามในสิ่งที่ไม่มีคำตอบ ไม่ถามว่าทำไมเขาไม่เข้าใจเรา ไม่ถามว่าทำไมเราต้องเหนื่อย ไม่ถามว่าทำไมโลกไม่เป็นอย่างที่หวัง แต่กลับถามตัวเองว่าทุกข์ที่กำลังเกิดอยู่มาจากอะไร ไม่ใช่ใครทำให้ทุกข์ แต่อะไรในใจเราที่ตอบสนองจนเกิดทุกข์ คำถามนั้นจะพาไปสู่ความเข้าใจใหม่ว่า สุขไม่ใช่การไม่มีทุกข์ แต่คือการมองเห็นทุกอย่างแจ่มชัด จนมันไม่สามารถหลอกเราได้อีกต่อไป เมื่อรู้ทุกข์ได้จริงความหลงจะค่อยๆจาง ใจจะไม่รีบไขว่คว้าสุขอีกต่อไป เพราะรู้ว่าสุขแท้ไม่ได้อยู่ในโลกภายนอก แต่คือความเป็นอิสระจากสิ่งที่เคยบีบรัดใจเราไว้ นั่นแหละคือชีวิตที่ไม่หลงสุขชั่วคราว ชีวิตที่เริ่มต้นด้วยความจริง และค่อยๆเดินไปบนทางพ้นทุกข์ ทีละก้าวอย่างมั่นคง เมื่อใจเริ่มยอมรับความจริงของทุกข์ได้อย่างไม่หลีกหนี เราจะเริ่มรู้จักภาวะของการรู้ตัว มากกว่าการรู้สึกอย่างผิวเผิน เพราะการรู้สึกมักแปรผันตามสิ่งเร้าภายนอก เปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ แต่การรู้ตัวนั้นเป็นการวางใจอย่างมีสติ มองสิ่งต่างๆอย่างที่มันเป็น โดยไม่เติมแต่งด้วยอารมณ์หรือความอยาก คนทั่วไปเมื่อเจอความเหนื่อยเจอปัญหา เจออารมณ์ก็จะรีบตอบสนอง เช่นหงุดหงิดโวยวายเงียบหนี หรือเสพสิ่งปลอบประโลมเพื่อให้รู้สึกดีขึ้น แต่คนที่ฝึกรู้ทุกอย่างเข้าใจ จะไม่รีบตอบสนองแบบอัตโนมัติ แต่จะหยุดเพื่อดูใจตนเองว่า กำลังรู้สึกอะไร กำลังถูกความอยากอะไรผลักดัน กำลังคาดหวังสิ่งใดอยู่เบื้องหลัง และกำลังกลัวอะไรอยู่ในใจลึกๆ การรู้เท่าทันใจเช่นนี้จะทำให้เราไม่เป็นเหยื่อของทุกข์ ไม่ว่าเรื่องจะใหญ่หรือเล็ก ลองนึกถึงคนที่ติดกับดักในห้องกระจกเงา เขาวิ่งหนีเงาของตัวเองอย่างเหน็ดเหนื่อย แต่เมื่อหยุดวิ่งยืนนิ่งแล้วมองเงาอย่างเข้าใจ จะรู้ว่าแท้จริงไม่ได้มีอะไรไล่ตาม เพียงแต่ใจหลงคิดว่าต้องหนี และนั่นคือกับดักที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต กับดักของความไม่รู้ทุกข์ให้จริง ทุกข์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ร้ายกาจไปกว่าความคิดของเราที่มีต่อมัน บางครั้งความกลัวทุกข์กลับเจ็บปวดยิ่งกว่าทุกข์จริงๆเสียอีก เพราะเราไม่ยอมรับไม่อยากเผชิญไม่กล้าดูมันในแง่จริง เมื่อเรากล้ารู้ทุกข์แบบไม่ปรุงแต่งไม่เพิ่มหรือลดทอน เราจะเริ่มเห็นว่าหลายสิ่งที่เคยเรียกว่าปัญหา แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นชั่วคราว เหมือนเมฆบนฟ้าไม่ได้อยู่ถาวร และไม่ใช่เราด้วย หากเข้าใจตรงนี้ใจก็จะวางลง ไม่หลงสุขไม่หนีทุกข์ และไม่ดิ้นรนเกินไปกับสิ่งที่เป็นธรรมดาของโลก สุขแท้จึงไม่ใช่การไม่มีเรื่องให้ทุกข์ แต่คือการไม่ทุกข์กับเรื่องที่ยังคงเกิดอยู่ในชีวิตได้อีกต่อไป ลองยกตัวอย่างจากชีวิตจริง บางคนทำงานเหนื่อย เครียดถูกกดดันมีความคาดหวังจากรอบข้าง ในวันที่ได้หยุดพักได้ไปเที่ยวได้กินของอร่อยเขาก็รู้สึกดี แต่พอกลับมาเจอหน้าที่เดิมความรู้สึกเหนื่อยก็กลับมาอีก เพราะสุขที่เกิดขึ้นในวันพักผ่อนนั้น เป็นเพียงการกลบทุกข์ไม่ใช่การรู้ทุกข์ แต่ถ้าเขาเริ่มพิจารณาอย่างลึกลงไปว่า ทำไมการทำงานถึงทำให้ทุกข์ เป็นเพราะงานหนักหรือเพราะใจอยากให้มันง่าย เป็นเพราะคนรอบข้างหรือเพราะใจคาดหวังให้เขาเป็นอย่างที่เราต้องการ เป็นเพราะเหนื่อยจริงๆ หรือเพราะใจต่อต้านในสิ่งที่ต้องเผชิญ เมื่อเห็นเหตุชัดใจก็เริ่มเปลี่ยนมุมมอง จากที่เคยทุกข์กับงานก็อาจเปลี่ยนเป็นเข้าใจธรรมชาติของการทำงาน จากที่เคยรำคาญเพื่อนร่วมงานก็อาจเห็นว่าเขาก็มีทุกข์ของเขาเช่นกัน จากที่เคยแบกรับความคาดหวังก็อาจเริ่มวางใจให้เบาขึ้น นี่คือผลของการรู้ทุกข์ไม่ใช่แค่เข้าใจความรู้สึก แต่เข้าใจต้นเหตุของมัน และต้นเหตุนี้เองที่จะเป็นประตูเปิดไปสู่ความไม่หลงสุขชั่วคราวอีกต่อไป สุขที่ไม่หลงจึงเป็นสุขที่อิงอยู่กับความเข้าใจไม่ใช่อิงกับความสมหวัง คือสุขที่อยู่ได้แม้ในความไม่แน่นอนของโลก สุขที่ไม่ต้องขึ้นกับใครไม่ต้องพึ่งอะไร สุขที่เป็นอิสระจากการดิ้นรนที่จะสุข เมื่อสุขนั้นเกิดขึ้นใจก็จะมีที่พักอย่างแท้จริง ไม่ต้องเร่ร่อนหาสิ่งปลอบใจ ไม่ต้องไล่ตามภาพลวงของความสมบูรณ์แบบ เพียงแค่เข้าใจสิ่งที่เป็น ก็เพียงพอแล้วที่จะอยู่กับมันได้อย่างสงบ การรู้ทุกข์ไม่ใช่เป้าหมายแต่คือหนทาง เมื่อเดินบนหนทางนี้ใจก็จะค่อยๆละความหลง และเมื่อใจไม่หลงสุขใดๆ ก็ไม่สามารถหลอกเราได้อีก นี่คือชีวิตที่ไม่หลงสุขชั่วคราว ชีวิตที่รู้แจ้งในธรรมดาของโลก และวางใจอย่างเป็นอิสระ เมื่อสุขใดไม่อาจล่อลวงใจให้หลงได้อีก นั่นคือสัญญาณว่าใจกำลังเติบโตสู่ความเข้าใจในธรรมะอย่างแท้จริง สุขที่เคยวิ่งหาอาจยังอยู่ที่เดิม แต่เราเปลี่ยนไป จากที่เคยวิ่งตามก็กลายเป็นเพียงผู้สังเกต จากที่เคยเอาใจเข้าไปผูกก็กลายเป็นเพียงผู้รู้ผู้เห็น แม้ยังมีเสียงหัวเราะในบางวันน้ำตาในบางคืน แต่ใจจะไม่ตื่นตกใจกับมันอีกต่อไป เพราะรู้แล้วว่าทั้งสุขและทุกข์ล้วนเป็นแขกมาเยือน มาถึงเวลาก็ไป เหมือนคลื่นกระทบฝั่งไม่อาจหยุดได้ แต่ไม่ต้องวิ่งหนีเพียงแค่ยืนอย่างมั่นคงก็พอ ในวันที่ใจไม่หลงสุข เราจะเริ่มเลือกสิ่งต่างๆในชีวิตด้วยมุมมองใหม่ ไม่ใช่เพราะมันจะให้สุข แต่เพราะมันไม่สร้างทุกข์เพิ่ม บางคนอาจลดการเสพสื่อ เพราะรู้ว่ามันกวนใจเกินไป บางคนอาจหยุดวิ่งตามความฝันบางอย่าง เพราะรู้ว่ากำลังใช้มันหลบทุกข์ บางคนอาจเลิกพยายามเอาชนะคนอื่น เพราะรู้ว่ามันไม่เคยชนะใจตัวเอง นี่ไม่ใช่การยอมแพ้ต่อชีวิต แต่มันคือการกลับมารู้จักชีวิตที่แท้ที่ไม่ต้องแข่งกับใคร ไม่ต้องเทียบกับอะไร เพียงอยู่กับความจริงอย่างไม่ปรุงแต่ง ก็เพียงพอแล้วสำหรับใจที่ต้องการความสงบ ในโลกที่เร่งรีบและเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ ใครๆก็อยากมีอยากเป็น อยากได้อยากสุข แต่มีน้อยคนนักที่จะยอมรับและเข้าใจทุกอย่างลึกซึ้ง เพราะการเข้าใจทุกข์ไม่ได้ให้รางวัลทันที แต่มันเปลี่ยนทั้งวิธีมองชีวิตไปตลอดกาล เมื่อเปลี่ยนมุมมองสุขก็ไม่ใช่สิ่งน่าหลงไหลอีกต่อไป และทุกข์ก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อน บางคนเคยรู้สึกว่าความทุกข์นั้นหนักแน่นเหมือนหินใหญ่ แต่เมื่อเข้าใจธรรมชาติของมัน ก็จะพบว่าหินนั้นกลวง หนักเพราะใจแบกไม่ใช่เพราะหินมีน้ำหนักแท้จริง ทุกข์คือครูที่ดีหากเรายอมเรียนรู้ สุขที่ไม่หลงคือรางวัลจากบทเรียนนั้น สุขแบบนี้ไม่มีเสียงปรบมือไม่มีรางวัลจากใคร แต่ใจเราจะรู้เองว่ามันพอ ไม่ใช่เพราะโลกหยุดวุ่นวาย แต่เพราะใจเราไม่วุ่นวายตามโลกอีกแล้ว ขอให้ใจทุกดวงค่อยๆเรียนรู้ที่จะไม่หลงในสุขชั่วคราว และกล้าที่จะเปิดใจรับรู้ทุกอย่างแท้จริง เพราะนั่นคือประตูสู่การวาง วางได้แม้กระทั่งสุข และเมื่อวางได้ใจก็เบา เบาพอที่จะเป็นอิสระจากสิ่งที่เคยยึดถือ ทุกย่างก้าวต่อจากนี้ หากไม่เริ่มต้นจากการรู้ทุกข์ให้จริง ทางเดินแม้จะสว่างแต่ก็ยังอาจพาไปสู่เงามืด แต่หากใจรู้ทุกข์ได้แจ่มชัด แม้ทางยังมืดอยู่บ้างก็เดินได้อย่างมั่นคง เพราะรู้แล้วว่าความมืดไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี ชีวิตที่ไม่หลงสุขชั่วคราว คือชีวิตที่เลือกจะอยู่กับความจริง ไม่ใช่เพื่อทนอยู่แต่เพื่อเข้าใจอย่างลึกซึ้ง และจากความเข้าใจนั้นเอง จะเกิดความสงบ เกิดความพอ และเกิดอิสรภาพของใจอย่างแท้จริง เมื่อใจไม่วิ่งไล่ตามสุขและไม่วิ่งหนีทุกข์ มันจะเริ่มหยุดนิ่งได้ ในความนิ่งนั้น สิ่งที่เคยพร่ามัวจะค่อยๆชัดเจน สิ่งที่เคยเป็นปัญหาจะกลายเป็นแค่เหตุการณ์ สิ่งที่เคยเป็นเรื่องใหญ่จะกลายเป็นเรื่องธรรมดา เพราะใจที่เห็นทุกข์ได้ชัด ย่อมไม่ถูกทุกข์หลอกให้หวั่นไหว หลายคนเข้าใจผิดว่าความสงบจะมาเมื่อไม่มีปัญหา แต่ความสงบแท้จริงไม่ได้เกิดจากการไม่มีปัญหา แต่เกิดจากใจที่ไม่หวั่นไหวเมื่อปัญหาเกิดขึ้นต่างหาก การฝึกเห็นทุกข์จึงไม่ใช่แค่เพื่ออยู่กับปัญหาให้ได้ แต่เพื่อเปลี่ยนความสัมพันธ์กับทุกข์ไปโดยสิ้นเชิง จากที่เคยเป็นศัตรูก็กลายเป็นสิ่งที่เรียนรู้ จากที่เคยเป็นสิ่งที่ต้องกำจัดก็กลายเป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจ เมื่อความเข้าใจเกิดขึ้น สุขที่แท้จะค่อยๆปรากฏขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม สุขที่ไม่ต้องเสแสร้ง สุขที่ไม่ต้องแกล้งยิ้ม สุขที่ไม่ต้องมีเงื่อนไข สุขที่แม้ไม่มีใครเห็น แต่ใจรู้ว่าเพียงพอ ลองเปรียบเทียบเหมือนลมหายใจ เราหายใจอยู่ทุกวันโดยไม่ต้องวิ่งไล่ ไม่มีเสียงไม่มีแสงไม่มีรางวัล แต่ลมหายใจนั้นคือสิ่งที่ทำให้เรายังมีชีวิตอยู่ สุขแท้ก็เช่นกัน ไม่หวือหวาไม่ตื่นเต้นไม่เร้าใจ แต่มันสงบเย็น และไม่ต้องอาศัยสิ่งใดมาช่วยพยุง สุขที่ไม่หลงสุขชั่วคราวนั้นมีอยู่แล้วในใจทุกคน เพียงแต่เรามักซ่อนมันไว้ด้วยความอยาก อยากให้ชีวิตดีขึ้น อยากให้คนเข้าใจ อยากให้โชคดี อยากให้สุขสม และเพราะความอยากเหล่านี้เอง ที่บังสุขแท้ไว้ไม่ให้ปรากฏ จึงไม่แปลกที่พระพุทธเจ้าสอนว่า ก้าวแรกของการพ้นทุกข์ไม่ใช่การหาสุข แต่คือการเห็นทุกข์ให้แจ่มชัด จากนั้นจึงค่อยรู้เหตุของทุกข์ และเหตุของทุกข์ และเดินไปสู่ทางที่ทำให้ไม่ต้องเวียนกลับมาเจอทุกข์อีก ทางนี้ไม่ต้องใช้ศรัทธาเพียงอย่างเดียว แต่ใช้การสังเกตใช้การฟังใจ ใช้การพิจารณาอย่างเงียบๆ เหมือนช่างฝีมือที่ขัดไม้ทีละเส้น ไม่รีบร้อนแต่ประณีต และรู้ว่าทุกจังหวะที่ขัดคืบหน้าไปเรื่อยๆ ใครที่เริ่มหันมาเรียนรู้ทุกข์ในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องกังวลว่าจะช้ากว่าใคร เพราะการเปลี่ยนแปลงทางใจ ไม่มีใครเทียบกับใครได้ ทุกคนเดินในเส้นทางของตัวเอง มีความทุกข์ของตัวเอง มีบทเรียนของตัวเอง และเมื่อพร้อมใจก็จะเบิกบานขึ้นเองโดยไม่ต้องบอกใคร เหมือนดอกไม้ในป่าที่ไม่เคยประกาศว่าจะบาน แต่มันบานได้โดยไม่ต้องพิสูจน์กับใคร ชีวิตที่ไม่หลงสุขชั่วคราว จึงไม่ใช่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นชีวิตที่เข้าใจความไม่สมบูรณ์แบบอย่างลึกซึ้ง จนไม่ต้องเรียกร้องให้ชีวิตต้องดี แต่กลับรู้จักอยู่กับชีวิตอย่างที่มันเป็น ได้อย่างสงบ แม้จะยังมีบาดแผลแม้จะยังมีวันที่เหนื่อย แต่ใจจะไม่หลงว่าแผลนั้นคือตัวเรา หรือความเหนื่อยนั้นต้องหมดไปจึงจะสุข เพียงแค่อยู่กับสิ่งที่มีเห็นตามความจริง ไม่เติมไม่ลบ สุขก็จะไม่ต้องตามหา และทุกข์ก็ไม่ต้องหนี